องุ่นกันทุกคน องุ่น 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 องุ่นเต็มเลย ดูดิ ดูดิ ลูกองุ่น ลูกสวยๆ มากเลย โอ้ย น่าเก็บไปกินเด้ ดูดิทุกคน ลูกสวยๆ มากเลย เหลืองๆ เหลืองๆ เลยทุกคน น่ากิน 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 ดูดิ ดูดิ ลูก โอ้ย แต่เขาบ่เก็บนะนี่เน่ ดูทุกคน ลูกใหญ่ๆ สวยๆ เหลืองๆ เขียวๆ สวยมากอะทุกคน สวยจริงๆ นะ ลูกกำลัง แล้วก็เห็นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันมีตรงไหน สวยมากทุกคน ลูกสวยอะ เขาไม่ยอมเก็บอะ อันนี้ก็เน่าหมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นจังซี่แล้ว มันกินบ่ได้แล้ว นี่มันแกนแล้วเนี่ยเนาะ มันแกนแล้วเนี่ย ลูกมันเป็นแบบเล็กๆ เป็นแล้วมันอะแกน แล้วก็จะมีเม็ดใหญ่อยู่เม็ดหนึ่งเนี่ย มีลูกใหญ่อยู่ มีเม็ดใหญ่อยู่เด้เนี่ย เม็ดอันนี้เม็ดใหญ่อยู่ แกนหมดแล้ว ดูดิ คนเอ้ย เยอะหมดเลยเนี่ย โอ้ ดูดิ เสียหมดแล้ว มันเสียหมดแล้วเนี่ยเนาะ บางลูกก็ยังสวยอยู่เด้เนี่ย พวงนี้สวยอยู่เด้เนี่ย อย่ามีแตนเด้อ แตนอย่ามาเด้อ เนี่ย อันนี้ยังพอกินได้อยู่นะเนี่ย เขาไม่เก็บอ่ะ ดูดิ ทุกคนเอ้ย เขาไม่ยอมเก็บ เนี่ย ต้นทั้ง เนี่ย ทั้งหมดเลยนะ ทั้งแถบเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ค่อยจะเท่าไหร่ มันฝนจะตกอีกแล้ว มาบ่ได้ มาฝนจะตก เอ้ย ออกมาข้างนอกฝนจะตกทุกคน วันนี้ลูกใหญ่ ดูดิ ข้างในลูกใหญ่อะ เนี่ย ลูกสวยใช่ เนี่ยดูดิ ลูกสวยมากเลย มันมีเห็นอยู่พวงหนึ่งตรงเนี้ย แถวเนี้ย โอ้ย มีตำแยนะ ตรงเนี้ยเห็นพวงใหญ่ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยเห็นใหญ่ มันต้องอยู่ข้างใน มันต้องเข้าข้างใน มันมีตำแย มันมีตำแยเด้ทุกคน มันมีตำแย เห็นอยู่พวงหนึ่งใหญ่ๆ เนี่ย แต่มันยังเขียวอยู่เนี่ย มันยังเขียวอยู่ เนี่ย ดูดิ มันพวงใหญ่อยู่เนี่ย แต่มันเขียว แต่มันเข้าไปไม่ได้ มันมีตำแย เข้าไปบ่ได้ เนี่ยทุกคน สุกเยอะหมดเนี่ย เต็มต้นหมดเลย โอ้ย เก็บกินได้แล้วเด้อทุกคนเด้อ มาเก็บกินเอาเด้อ มาเก็บกินเอาเด้อจ้ะทุกคน คัน คัน คันตำแยหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย นี่มันยังเขียว อันนี้ยังเขียวอยู่ อันนี้ติดดินเลย ติดพื้นเลย เนี่ย ลูกติดพื้นเลยทุกคน แต่นี่ยังเขียว เขียวเขียว อันนี้ยังเขียวอยู่ ติดพื้นเลยทุกคน นั่นน่ะ เห็นไหม ร่วงนั่นน่ะ ร่วงพื้นอยู่เนี่ย ติดพื้นเลยนะเนี่ย ต้นอันนี้ เนี่ย กินได้เด้ กินได้เด้ เนี่ย ต้นงามๆ เด้ อันนี้ลูกก็ยังเล็กๆ อยู่ ข้างในก็มีเด้อ อย่ามีแตนเด้อ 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 อย่าแตนอย่ามาเด้อ มันมีเขียวมีแดงก็มีนะ แต่เขาไปเก็บ อันนี้ลูกใหญ่นะ นี่ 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 เพื่อนนี่ใหญ่เนี่ย ดูดิ อันนี้ลูกใหญ่เด้ นะ ดูดิ สวยงาม ลูกใหญ่ เห็นเขาไปเก็บไอ้นั้นมาวันนี้ ลูกพัว เขาไปเก็บมันแล้วลูกใหญ่มากเลยนะ ตั้งเหมือนยังกับตุ๊กตาเลย ตั้งแบบเหมือนตุ๊กตา ดูดิ ดูอันนั้นดิ อันนี้มันเสียหมดแล้วเนี่ย ดูดิ พวงพวงเนี่ย เป็นลูกแกนหมดแล้ว เสียหมดแล้ว โอ้ยเนาะ ดูทุกคน เสียดายเนาะ เสียดายเขาไม่เก็บ งวดนี้สวยมากเลยทุกคน ดูดิ แดงไปหมดเลย อันนี้แดงเต็มต้นเลยทุกคน แดงเต็มต้น แดงเต็มต้นเลย เดี๋ยวดูดิ โอ้ย สวยงามทุกคน เก็บเอาเด้อ บ่มีคนกินเด้อทุกคนเด้อ มาซอยกินแน่ มาซอยกินองุ่นแน่ทุกคน ใครจะกินองุ่นมาเก็บเอาเด้อจ้า ทิพย์เบลเยียมจ้า เยอะมากเลยทุกคนเอ้ย ดู มันเยอะ มันน่ากิน น่ากินในต้นอะนะ เวลาไลฟ์สดมันไม่มีสัญญาณไงตรงเนี้ย ภาพมันก็จะเบลอไง เราก็เลยจะไลฟ์สดไม่ได้ทุกคน ดูดิ เยอะมากทุกคน ข้างในนู้นก็มีแล้วนะ ดูดิ อยู่ข้างใน อยู่ข้างในก็มี โอ้ย สวยงามทุกคน ต้น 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 หนึ่งต้น สองต้น สองต้นเองนะ แต่มันเลื้อยอะ สองต้นเองนะ แต่มันเลื้อยไปนู่น เนี่ย ต้นก็แก่มากเลยนะ เก่าเลยนะ ต้นแบบว่าเก่ามากแล้วเนี่ย เราจะกินให้ดูทุกคน มันมีฝุ่นไง จะเก็บให้ดูด้วย จะหาเลือก <laughs> เก็บกินให้ดูทุกคน แต่มันมีฝุ่น มันมีฝุ่นอยู่ไงทุกคน <laughs> องุ่นอยู่ตรงหัวนะ หาลูกที่มันงอมๆ หน่อย หวานอร่อยเด้ทุกคน หวานอร่อยนะ ไหนลองลูกนี้ นี่ หวานอร่อยนะทุกคน อร่อยนะ หวาน เพิ่งกินกาแฟมาด้วยทุกคน กินได้ปะเนาะ เพิ่งกินกาแฟมาเมื่อกี้ <laughs> หวานหวาน อร่อยนะ ดูทุกคน ต้นองุ่นทุกคน หวานหวานอร่อย มันต้องเอาไปล้างก่อนไง มันมีฝุ่น แต่ก็กินไปหมดแล้ว แต่ก็กินไปหมดแล้ว <laughs> กินฝุ่นหมดแล้ว <laughs> บอกว่ามีฝุ่นแต่ก็กินฝุ่นหมดแล้วทุกคน ดูดิ ดูใต้ต้นองุ่นไม่ได้เอาขากล้องมาไง แดดมา เมื่อกี้ทำท่าฝนจะตก ทีนี้แดดมาทุกคนดู โอ้ยเนาะ อากาศที่นี่ เช้าแดด บ่ายฝน ตอนเย็นแดด แล้วก็ฝน อากาศบ่แน่บ่นอน ทุกคน <laughs> อยากกินเพราะว่าเพิ่งกินกาแฟมาไง อร่อย หวานหวาน หวานหวานฝาดฝาดๆ โอ้ย ทุกคน องุ่น องุ่นเด้อ องุ่นสดๆ จากต้น จากต้น ปลอดสารจ้า ปลูกเอง เกิดเอง หากินเอง <laughs> แล้วก็เจอ เกิดเอง ตายเอง <laughs> หากินเอง โอ้ แดดร่ม แดดร่มแล้ว หากินเองจ้า ทุกคน <laughs> หากินเองทุกคน ถ่ายตรงองุ่นน่ะ ถ่ายตรงองุ่น <laughs> มาเก็บองุ่นกินนะเด้อทุกคนเด้อ <laughs> โอ้ย มันเยอะมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูไหม เห็นไหม เยอะมากเลย มาดูเขาทำงานไง เนี่ย ดูดิ องุ่น โอ้ ตรงนี้ นี่ นี่ เต็มเลย นี่ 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 ตรงนี้ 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 นี่ องุ่น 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 แต่ว่ามัน ภาพมันโดนแสงไง โอ๊ย ปวดท้อง เพราะว่าเพิ่งกินกาแฟมาด้วยไงเมื่อกี้เนี่ย นี่ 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 ทุกคน <laughs> ภาพมันโดนแสง โอ้ย แมลง แมลงมา อุ้ย มีแมง มีแมงมา มีแมงมา <laughs> แมงมาจะกัด ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ พามาเก็บองุ่น พามาดูองุ่น ไม่ได้เก็บหรอก น่าเสียดายอะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า ทิพย์เบลเยียม ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกกำลังใจที่รับชมนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย